เปิดของแปลก อ้วกหมู เครื่องรางของขลัง แคล้วคลาดปลอดภัย ชาวจีนนิยมทำยามูลค่าหลายล้านบาท นักสะสมของเก่าเปิดให้ชมอ้วกหมูมูลค่าหลายล้านบาท โดยเป็นของหายากที่เกิดจากถุงน้ำดีของหมู นายพรานเชื่อว่าจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากภูตผีปีศาจในป่า และจะทำให้ชีวิตอยู่อย่างสงบ ไร้ปัญหาและอุบัติเหตุ ส่วนชาวจีนจะเรียกว่าช็อกหมู โดยจะนิยมไปผสมกับยาสมุนไพรทำเป็นยาอายุวัฒนะทำให้อายุยืนนานสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจ้าของเชื่อว่ามีเพียงไม่กี่ชิ้น หรือจะเป็นเพียงชิ้นเดียวในจังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบหนุ่มใหญ่วัย 51 ปีครอบครองอ้วกหมูป่า หรือภาษาจีนที่เรียกกันว่าชอกหมู ที่เป็นของที่หายาก สรรพคุณแคล้วคลาด คงกระพัน ซึ่งคนจีนค้นหามาครอบครองเพื่อนำไปสกัดทำยารักษาคนได้ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับเจ้าของอ้วกหมูป่า ทราบชื่อคือนายธนยศ อายุ 51 ปี อยู่บ้านเลขที่ 9/6 หมู่ 4 ตำบลแหลมบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ได้เล่าให้ฟังว่าที่บ้านมีอ้วกหมูป่า จะเป็นก้อนทรงวงรีออกสีดำ ซึ่งที่ได้มาในช่วงแรกมีอาชีพชำแหละหมูขายในช่วงประมาณปี 2559 ตนเองไปซื้อหมูป่ามาจากหมู่บ้านหมู่ใหญ่ บ้านแถวตำบลท่าตำหนัก อำเภอนครชัยศรี และนำมาชำแหละเนื้อขาย เมื่อทำหมูป่าและจะล้างเครื่องใน แล้วพบก้อนอ้วกอยู่ในถุงน้ำดี ซึ่งในช่วงแรกจะไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็มีคนงานที่มาช่วยทำหมูเป็นคนกัมพูชา มาขอโดยบอกว่าอยากได้ ซึ่งตนเองก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร แต่พอเอามาตรวจสอบพบว่าก้อนใหญ่เท่าฝ่ามือหนักประมาณ 1 กิโลกรัม และไม่ได้ยกให้ใคร จากนั้นได้นำไปล้างน้ำมาใส่จานตั้งไว้ให้แห้ง และเอามาเก็บบูชา นายหนึ่งได้บอกอีกว่า อาของตนเองอาชีพพรานป่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเคยเล่าให้ฟังว่าเรื่องอภินิหารและความอัศจรรย์ของอ้วกหมู ตนเองจึงเห็นลักษณะคล้ายกับที่น้องชายแม่บอกว่าเป็นเครื่องรางสามารถป้องกันผีป่า สมิงพราย แคล้วคลาดคงกระพัน หากใครมีไว้บูชา หรือนำติดตัวจะแคล้วคลาดจากผีป่าและสมิงพรายจากคำบอกเล่าของพรานป่า และตอนนี้ได้เก็บไว้เกือบ 5 ปีแล้ว อ้วกหมูป่ามีลักษณะยุบลงมาเหลือความยาว 10 เซนติเมตร รอบวง 20 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 2-3 ขีด ลักษณะมีขนปกคลุมดำๆ เงาๆ เกาะเป็นก้อน ซึ่งนับว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่หายากมาก มีแต่คนอยากได้ครอบครอง ส่วนตัวจะบูชาอ้วกหมูโดยมีความเชื่อว่ามีเทวดาดูแลอยู่ โดยจะใช้ผลไม้และน้ำแดง1ขวดน้ำเปล่า1ขวดไหว้ทุกวันพระ นายหนึ่งได้บอกอีกว่า นอกจากมีอ้วกหมูป่าแล้วตนก็ยังมีอ้วกหมูบ้านหรือหมูเลี้ยงด้วยเช่นกัน โดยได้เก็บไว้กับตัวมานานเกือบ10 ปี โดยตอนนั้นตนเองไปซื้อหมูตามบ้านแถวราชบุรี เอามาชำแหละขาย เนื้อผ่าท้อง ล้างเครื่องในพบอ้วกหมูเป็นก้อนใหญ่ ในถุงน้ำดีเช่นกัน เมื่อจับแล้วนุ่มมือมีน้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัม ตนเองก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร จึงเก็บเอาไว้ที่บ้าน เวลาแห้งแล้ว จะมีขนยาวสีเทา ขนยาวมีความยาว 12 เซนติเมตร รอบวง 22 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 1 ขีด และมาทราบอีกครั้งเมื่อได้อ้วกหมูบ้าน จากการบอกของอาที่เป็นพรานป่าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้บอกอีกว่าอ้วกหมูจะมีกลุ่มที่นิยมหาไว้ครอบครอง จะส่วนมากเป็นคนต่างชาติ ซึ่งเท่าที่ทราบว่าการแลกเปลี่ยนอ้วกหมูป่าและอ้วกหมูบ้านในราคาหลักล้านบาท โดยหากใครจะแบ่งไปบูชาตนเองก็ยินดีจะปล่อยให้ไปบูชาสามารถติดต่อมาได้ โดยส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็น2ชิ้นที่มีอยู่ในจังหวัดนครปฐมเท่านั้น ส่วนนายณรงค์ศักดิ์เข็มทองอายุ 52 ปี ทำงานคุมคนงานชำแหละหมูอยู่ในฟาร์มหมูแห่งหนึ่งในเมืองนครปฐมได้บอกอีกว่าปกติตนเองวันหนึ่ง ตนเองจะคุมคนงานชำแหละเนื้อหมูประมาณ 300-400 ตัวต่อวัน ปีหนึ่งเห็นการชำแหละหมูเป็นหมื่นๆตัว แต่ก็ไม่เคยเจออ้วกหมูสักตัว ทำมาตลอด 20-30 ปีอยู่ในโรงชำแหละหมูก็ไม่เคยเจอตนเองได้ทราบข่าวว่าคนนครชัยศรีมีอ้วกหมูป่าและอ้วกหมูบ้านครอบครอง จึงได้ขับรถมาขอดูที่บ้านนายหนึ่ง เจ้าของอ้วกหมูเมื่อได้เห็นสิ่งที่ตนเองไม่เคยเห็นอ้วกหมูมาก่อนก็รู้สึกชอบ เท่าที่ทราบมาว่าใครมีไว้ครอบครองจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าเจ้าของเขาขายให้ตนเองก็อยากได้บูชา แต่ก็ไม่ทราบว่าเขาจะขายให้หรือเปล่า ถ้าขายจะขายสักเท่าไหร่ ถ้าตนเองได้ไปจะเอาไปไว้บูชา และศึกษาอ้วกหมูป่าและอ้วกหมูบ้านอีกด้วย สำหรับอ้วกหมูหรือสำรอกหมูชาวจีนจะนิยมให้ผสมกับยาสมุนไพรเพื่อให้เป็นยาอายุวัฒนะ เชื่อว่าเมื่อรับประทานไปแล้วจะมีร่างกายแข็งแรงอายุยืน โดยอ้วกหมูที่มีมูลค่าจะต้องมาจากถุงน้ำดีเท่านั้น หากมาจากกระเพาะอาหารจะไม่มีราคา ซึ่งหลายปีก่อนได้มีชาวจีนซื้อขายอ้วกหมูก้อนละถึง 19 ล้านบาท เป็นที่ฮือฮามาแล้วค่ะ
มันมีทหาร ก็ผมก็ทำหมูขายอ่ะแล้วก็ ซื้อหมูมาทำหมูป่ามั่งหมู่บ้านมั่ง จะมาได้ ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาว่ากันอ่ะคืออ้วกหมูที่ไม่เจอในท้องอ่ะผมก็เจอเหมือนกัน ก็เลยเก็บเอาบูชา อยู่ในทุ่งน้ำดี อยู่ในถุงน้ำดีหมู แบบที่เขาเจอกันเนี่ย แล้วมันเหมือนกับคนเก่าๆโบราณเขาก็ว่ากันไว้อะคือถ้าใครได้ใครมีเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับ ในตัวเองเพราะพันป่าเขาก็ชอบค้นหากัน เพราะมันเป็นหมูป่าแท้ มันก็เกี่ยวกับ พวกกันคุณใส่พวกคงกระพันพวกเนี้ย มันจะดีพวกนี้เพราะพานป่าเขาชอบ ห้าป่าห้าสัตว์ในป่าเขาต้องการพวกเนี้ย ไปที่ตัวมันกันได้ทุกอย่าง สรรพคุณมันนะที่เขาว่ากันมาครับ อันนี้ที่ได้มาพร้อมบูชา ได้มาแล้วก็เก็บไว้อันนี้เป็นของหมูป่า ได้พร้อมเคี้ยวคือมาได้เป็นตัวมาเลย เคี้ยวล่างเคี้ยวบน อันนี้ถ้าลองตอนที่ได้มาใหม่ๆคือน้ำหนักพร้อมเปียกอ่ะมันก็เกือบโล คือโลกว่าๆเงี้ยพอมันแห้งแล้วมันก็จะเบาลง อันนี้มีเขี้ยวอันนี้คือมันเขี้ยวล่าง ตัน อันนี้เขี้ยวบน เนี่ยเขี้ยวบนของแท้ๆของมันเลยตัวนี้เจ้าของตัวที่ มีอกหมูแล้วก็ ของในนี้เสร็จ อันนี้ก็ห้องตัวเขาเลยหนึ่งตัว อันนี้คือน่าจะเป็นข้นมันนะครับ คือมันเหมือนกับที่ผ่านป่ากับพูดถึงอ่ะคือ พวกเนี้ยมันจะกินหนวดกินขนตากินขนข้างปาก เอาไว้เป็นป้ายเป็นก้อนๆแล้วก็เป็น เขาเรียกหมูทองแดงอ่ะคงกระพันอ่ะที่ผ่านป่าบอกยิงแล้วไม่ยิงไม่ลงอ่ะเอาไม่ได้อ่ะ มันจะนั่งเหนียว อันนี้เป็นของหมูป่า แล้วผมจะมีหมู่บ้านเป็นของหมู่บ้านอีกตัวหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง เป็นของหมู่บ้านก็คือลูกนี้ อันเนี้ยเป็นของหมู่บ้าน เป็นพ่อหมู่บ้าน เป็นพ่อราชาพ่อหมู่เขาเรียกเจ้ากุ้งอ่ะ อันนี้ได้มาจะไม่อันนี้อดีตตอนได้มาโลฟาตอนนี้เรื่องไม่ถึงขีดอ่ะมันต้องแค่ไปกำแล้วขีดฟ้าเงี้ย
มันยุบลงอ่ะ
มันยุบลงครับเพราะตอนได้มามันจะนิ่ม จับแล้วนิ่มนุ่มนุ่มนุ่มมืออย่างเงี้ย อันนี้หมู่บ้านหมู่บ้านบ้าน หมูที่ผมได้มาคือ จับหมูมาทำค่ายอ่ะ แล้วเราเห็นตามข่าวอ่ะว่ามันอย่างคนจีนอ่ะที่เขาได้อ้วกหมูเขาได้มาจากไอ้ถุงน้ำดีที่เขาค่ายกันทิ้งไป10 กว่าล้านอ่ะผมก็เลย ได้มาทีแรกได้มาลูกนี้ลูกหนึ่งจะไม่รู้หรอกเราก็ไปล้างล้างล้างมันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ย คนซึ่งคนไม่ออกนะอยู่ยังอยู่คงสภาพเดิมแล้วมาได้ลูกเนี้ยตอนที่เขาเป็นข่าวเลยก็เริ่มเพิ่มเลยว่า มันมีราคาขนาดนั้นเลยที่เขาค่ายกันแบบ ลูกเป็นหลักล้านอ่ะ แล้วนี้ผมได้มาแล้วผมก็เอามาบูชาตามภาษาคนพานป่าที่เขาท่ากันน่ะ เขาว่าได้แล้วมาบูชาน่ะมันจะดีแก่ครอบครัวแล้วมันจะเป็นการแคล้วคลาดจาก อันตรายอ่ะ ไม่ว่าพูดผีปีศาจหรือว่าอาคมพวกเนี้ยมันจะแคล้วคลาดผมก็ได้เอามาบูชา มันก็ดีกับชีวิตนะเพราะว่าเวลาทำอะไรอ่ะมันก็เหมือนกับมีสิ่งป้องกัน มีสิ่งคอยดูแลทางจิตใจอ่ะคอยมองดูอ่ะ แต่พูดถึงว่าไปไหนมาไหนเจอพวกตรงตำรวจเนี่ยมันก็ไม่เคยเจอมันจะแคล้วคลาดตลอดนะ ผมไปก็ทุกที่นะ แต่ไม่เคยเจอด่านเจอตำรวจไม่เคยประจักษ์เลยมันก็ไม่เป็นสิ่งเดียวทางจิตใจที่ว่าเคย บูชา แล้วไม่ได้ผล บูชาผมบูชาทุกวันพระผมถวายพระข้าวพระแล้วผมก็จะเรียกเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาองค์หมู่เนี่ย เพราะทุกอย่างมันต้องมีเทวดาคุ้มครองอย่างเงี้ย ก็เรียกมารับของเซ่นไหว้แล้วมาคอยดูแลอยู่ บ้านเรือนอย่างบ้านผมเนี่ย ก็ไม่มีใครเข้าใครออกนะ มันจะคอยไม่กับมีคนดูขนาด เข้ามาบางทีบอกได้ยินว่าเขาก็แก๊กก็แก๊กแต่มันไม่มีอะไรหรอก ก็ประมาณนี้ครับ ได้มานี่ก็ ตก10 ปีแล้วนะ อย่างลูกเนี่ยได้มาก่อนถึงเอาไปล้างไงคือผมได้แล้วผมล้างรู้อยากรู้ว่าข้างในเป็นไงก็เลยลองล้างยิ่งล้างมันก็ไม่ออกคนไงก็ไม่ออกก็พันอยู่เนี้ยม้วนอยู่เนี้ย ตรงนี้ได้ทีล่ามาทีหลังได้มาตรงนี้ได้มาตอนเขาเป็นข้าวแล้วออกมาเนี่ย เดี๋ยวได้มาก็เลยเก็บอันนี้เลยไม่ได้ล้างไงห้องหมูป่าไม่ได้ล้างเลยวางไว้เฉยๆแยกได้ครับเพราะหมูป่ามันคนมันจะออกดำๆอย่างเงี้ย ดำๆแล้วมันมีความเคี้ยวแต่ว่าเป็นหมูบ้านๆอ่ะมันจะไม่มีเคี้ยวไม่เหมือนหมูป่า เห็นไหมมันจะเป็นคนอย่างเดียว แต่ลูกมันจะใหญ่ลูกมันจะใหญ่กว่าหมูป่า ผมมีสองก้อนถ้าใครคิดจะแบ่งบูชาเอาไปแบ่งปันบูชาได้ครับ มาติดต่อได้ครับ อยู่ลำบัวอำเภอนครศรีจังหวัดนครปฐม อะไร ปาฏิหาริย์นะครับก็เหมือนกับ มันเป็นการแคล้วคลาดมากกว่าจะทำอะไรมันก็แคล้วคลาดแต่เรามีภัยอันตรายมันก็แคล้วคลาดมันไม่มีอันตรายเลยนะ ไปไหนมาไหนสะดวกสบายไม่มีอะไรอย่างที่ราบรื่น ก็จะบอกยังไงคนเนี้ย
ผมนายณรงค์ศักดิ์เข็มทอง เป็นคนนครชัยศรี เป็นคนทำหมูอยู่ครับ ก็เป็นคนคุมงานไม่ใช่คนทำคนคุมคนงานทำหมู ก็ทำมาหลายปีละ แต่ก็ไม่เคยเจอสักที แบบนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่าพรรคพวกกันเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วก็เจอ ก็เลยมาขอดู แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันมีสรรพคุณในการพวกแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพัน ผมก็ทำมานานผมไม่เคยเจอนะวันหนึ่งก็200-300 ตัว ทำมา20-30 ปีก็ผ่านหมูมาเยอะ ก็ไม่เคยเจอแต่ทีนี้พอได้ข่าวว่าแถวนี้เขามีอยู่ก็เลยมาดู แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะมันแตกต่างกันนะของหมูไทยกับหมูบ้านกับหมูป่าเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกัน ถ้าเป็นหมูบ้านมันจะไม่มีเขี้ยวแต่ถ้าเป็นหมูของหมูป่าเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวพร้อมเป็นเขี้ยวตันที่เขานิยมเป็นพวกมหาอุดพวกอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วสรรพคุณเขาก็มาทางนี้โดยตรง วันหนึ่งมันก็แล้วแต่ออเดอร์ก็ประมาณวันหนึ่ง200-300 ตัวถึง400-500มันแล้วแต่ออเดอร์ที่จะเข้ามาสั่ง อย่างนี้
เคยเจอแบบนี้ไหม
แต่ก็ผมก็ทำมาหลายปีไม่เคยเจอเลย ไม่เคยเจอเลยมันเป็น บุคคลที่ได้บางทีบางคนคิดอยากได้ผมก็เคยอยากได้อยากเจอแต่ก็ไม่เคยเจอเลย แต่ได้ข่าวว่า ทางเนี้ยเขาได้มาก็อยากเห็นอยากได้ก็เลยมาดู ก็ได้มาสัมผัสของจริงเขา
ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุขภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน